สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะกับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับรถ Toyota เอ้ยอ่ารถ Isuzu นะครับ d-max นะครับปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมสีไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียว เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เหตุผลที่ต้องปิดป้ายทะเบียนแล้วก็ปิดอะไรข้อมูลนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ รีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ โดนตัดลิขสิทธิ์กฎของชุมชนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไปนะครับกฎของชุมชนก็มีหลายอย่างนะครับ เราก็ต้องเลยทำให้ลูกค้าต้องแบบชัดเจนนะครับ เราก็ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่างได้ในการที่เรารีวิวรถนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาชมกันเลยนะครับ กับ isuzu d-max คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสีไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ดาวเริ่มต้นศูนย์บาทนะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถได้ที่จังหวัดมหาสารคาม ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับสำหรับ isuzu d-max คันนี้นะครับ เป็น แซด ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับคันนี้ สำหรับ isuzu d-max คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันนะคันนี้ Isuzu เจ้าต้นตำรับการประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ isuzu d-max เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน แม็กเดิมยางดีสี่เส้นนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปอ่านิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ได้จองรถกับทางร้านไว้นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ไปอนุมัติผ่านไปแล้วก็หลายคันนะครับ ตอนนี้รอส่งมอบให้อยู่อีกสองคันนะครับสามคันนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวรอใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเราส่งมอบให้เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวคันนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับคันนี้นะครับ กระจกกระจังหน้ามีหมดนะครับ ไฟตรงไฟตาเดิมแท้โรงงานฝากระโปรงเดิมนะครับ ภาษีปี หกหก มกรานะครับ ด้านแก้มซ้ายขวานะครับ สีดำจะต้องมีรอยขนแมวบ้างนะครับ สีดำมีขนแมวบ้างเป็นบางเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ เนี่ย รถสภาพบางๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ หลังคาเดิมคันนี้นะครับ โลโก้ไฮแลนเดอร์เป็นตัวสูงโรงงานนะครับคันนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นรถเดิมแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็มาดูให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับคันนี้ ภายในนะครับ ภายในอย่างสวยอย่างงามนะครับ ก็ นี่นะครับ สวยคอนโซลไม่มีลอกนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับตะเข็บด้านข้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับตะเข็บเนี่ยนะครับ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ กระจกเดิมนะครับ หลังคาดูก่อนนะครับ ไม่มีรอยงอกรอยงานครับ หลังคาเดิมๆบางๆนะครับ คันนี้ก็ราคาก็อยู่ที่นะครับอ่าสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้หมดเลยนะครับอ่าลูกค้าจะอยู่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อได้นะครับ เล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ แคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้สวยๆนะครับคันนี้ อ่า บอกเลยว่าเจ้าของเดิมก็สวยงามมากนะครับ รักษารถดีมากนะครับคันนี้นี่นะครับ ภายในสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้านะครับถ้าสนใจจริงๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับ ที่เบอร์ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดหลังคาสวยมามากนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ข้างบนนะครับ มีที่ไว้ลงไว้พระอะไรเรียบร้อยหมดนะครับสาสามารถใช้งานได้นะครับ คอนโซลนะครับ ไม่มีลอกไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สวยงามมากคอนโซลเนี่ย หัวเกียร์ก็ไม่มีลอกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ขออนุญาตครับ สำหรับเจ้า isuzu d-max คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถบ้านนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาชมรถได้ร่องรอยขูดขีดมีบ้างเล็กน้อยนะครับ สีดำสีดำเป็นธรรมดานะครับ แต่เรายังยังไม่ได้ขัดสีให้นะครับ เดี๋ยวผมขัดสีแล้วจะเงางามกว่าเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือล้างอัดฉีดมาเฉยๆให้ลูกค้าได้ดูนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนอ่าไม่ขัดสีให้มันเงางามขึ้นนะครับ เพื่อให้ลูกค้า ได้รถที่ใหม่นะครับ แล้วก็ไปใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ ท้ายเดิมไหมนะครับ ผมบอกให้ได้ดูเลยว่าท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดน็อตไม่มีการขยับนะครับ ตัวนี้ท้ายเดิมแท้แน่นอนทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้ สำหรับ isuzu d-max คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของก็โทรหามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้สวยจริงการันตีได้นะครับ คันนี้ เริ่มต้นดาวอยู่ที่เท่าไหร่ หลายคนสงสัยดาวอยู่ที่ศูนย์บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท สามารถต่อรองได้ไหมต่อรองได้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทต่อรองได้ เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ก็จัดสี่จัด สี่แสนเจ็ดหมื่น ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ยอดจัดอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น ลูกค้าสามารถเอาเงินกลับบ้านได้นะครับ สามารถมีเงินทอนกลับบ้านได้ ถ้าลูกค้าอยากจะเป็นหนี้เยอะก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ลูกค้าฟรีดาวน์ก็งวดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับถ้าฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ก็ เจ็ดแปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดฟรีดาวน์นะครับถ้าลูกค้าดาวน์ก็จะงวดถูกลงนะครับสำหรับ isuzu d-max คันนี้นะครับถามว่าเครื่องดีไหมเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นแน่นอนนะครับตัวนี้ เครื่องดีจริงนะครับ เดี๋ยวผมให้สตาร์ทให้ดูนะครับคันนี้ฟังก์ชันข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ เจ้าของเดิมมือเดียวนะครับ isuzu d-max คันนี้นะครับได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากุญแจมาสตาร์ทให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันดีกว่าครับ นี่นะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับดังนิ่มมากนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นิ่มมากเลยนะครับ เครื่องยนต์ถามว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับมาดูกันเลยนะครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับคันนี้นะครับเครื่องดีจริงไหมเครื่องดีจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ฟังเสียงเครื่องดีๆนิ่มๆนะครับ ให้ดู เนี่ยนะครับห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ น็อตไม่มีการขยับนะครับแล้วก็ที่สำคัญเครื่องนะครับเครื่องดีมากเลยนะครับเครื่องไม่มีดันไม่มีไอแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้สำหรับ isuzu d-max คันนี้นะครับอ่าเราจะไปเร็วหน่อยนะครับขออภัยด้วยถ้าไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันนะครับก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็หยิบโทรศัพท์จับโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับอัตราการเร่งนะครับเดี๋ยวผมเร่งให้ดู ควันไม่มีดำไม่มีขาวนะครับควันดำควันขาวไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเร่งเครื่องแล้วรถมันดันมันไอไหมนะครับผมให้ดูเลยนะครับไม่มีดันไม่มีไอแน่นอนนะครับสำหรับ isuzu d-max คันนี้ นะครับ แบตเตอรี่นะครับโอเคนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ มาดูกันรายละเอียดกันเลยนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแก้มหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับส่วนพระเดิมอ่าคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับน็อตมาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น isuzu d-max ปี สองพันสิบสี่ ไอ้ สิบสามจุดสิบสี่ นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบๆโทรหาได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็รีบโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศู ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก isuzu d-max คันนี้ไปหาท่านถึงบ้านแน่นอนนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นรถสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เดี๋ยวผมก็จะล้างทำความสะอาดขัดสีให้แล้วนะครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถาม แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้นะครับ ว่าค่างวดส่งเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ อยู่ที่ลูกค้านะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้หมดนะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น จัดไฟแนนซ์ สี่แสนหกหมื่น นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน บาทนะครับ ลูกค้า ท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ isuzu d-max ปี สองพันสิบสี่ หรือว่าปี ห้าเจ็ด คันนี้นะครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องสำรองนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งเปิดขึ้นมาเป็นนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ช่องสำรองก็ฝากกดติดตามไปอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดช่องในเร็วนี้นะครับ สำรองไว้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามา ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับ เรา ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านนะครับ ผมรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนเลยนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงผมเอาขึ้นลิฟต์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้ เอาขึ้นลิฟต์โชว์ช่วงล่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ดูให้แบบภายนอกอย่างนี้คือการันตีได้เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับ Isuzu All New คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ แล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ